เพิ่มวิปครีม
น่าจะถึง4:40
4:40โอ้เนี่ยนี่เพิ่ง4 โมงนิดๆเองเอารอสีชมพูเลย ขอบคุณค่ะเดินดีๆไข่มุกเพิ่ม3 บาทแล้วก็ภูเขาไฟเพิ่ม10 บาทนะคะ
ทำไมถึงมาจอดฝั่งนี้ ก็ไม่ให้จอด เธอเป็นใครมาจากไหน เธอเป็นใครคะไม่รู้จัก
ไม่ต้องเทน้ำใช่ป่ะ
ใช่
ผมมีน้ำโค้กเยอะนะ
เดี๋ยวล้างจานก่อน
โอ้20น้องพอบอก
ล้างจานก่อน400แล้ว
มันเลี้ยง101ได้ไหมอ่ะ
ได้ เพราะฐานที่เราทำเองเราให้
เลี้ยงแซลมอน 120เอง
ไม่ งบเองได้แค่100 บาท
อันละ5 บาททุกอย่างเลยค่ะ ยังไงก็ต้องรออยู่ด้วยกันอยู่ดีใช่ป่ะ
ไม่จริงพี่ป๊อป
อ่ะเดี๋ยวพี่ทำช้าๆทั้งคู่เลยทีนี้5 บาทขอบคุณค่ะ
เอาไว้ก่อน เพลงขึ้นนี่มันกี่โมง ไม่ครึ่ง27 27 27
ภูเขาไฟไมโลหรือเฟกดีคะ เอาอะไรดีเอาไมโลนะคะ ไปเคลียร์ปกติ
อะไรเป็นไรก่อน ไม่ได้ใส่กี่ ของใครไม่ของเรา
ไอ้สั่งอะไร ขอน้ำ
หนูเมื่อกี้เป็นน้ำอะไรนะลูก
มีตังอะไรจ้า
นี่
ขอน้ำกินอะไร
หนูไม่กินอะไรหนูเลือกดูก่อน ได้จ้า
เป็นอะไรมากไหม
เอาโกโก้ผสมเลยไซส์ไหนดีเล็กกลางใหญ่ เล็กนะ
ไปอ่ะ
ของหนูชาไทยกลางเพิ่มไข่มุกนะคะ
แต่กลับคนละทางไงประเด็น คนเดียวแต่ว่าแค่20
ออกไหม สาวก็ บอกแล้วเราให้พร้อมกัน
น้ำเขียว
อันนี้40ค่ะอันนี้17 บาท